สวัสดีครับ พบกับ Make It Happen อี พี ที่ สิบสาม ผมอาจารย์ Wiroj Sowanna ครับ วันนี้เราคงมาคุยกันเรื่องของ เอ คิว หรือ Adversity Quotient กับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เราเรียกว่า Change the World นั้น มันเกี่ยวข้องกันอย่างไรบ้าง ผมคงจะขอเริ่มต้นไปในเรื่องราวของสามก๊กนะครับ ในตอนที่เล่าปี่เข้าไปพบกับอาจารย์สุมาเต็กโชนะครับ เพื่อปรึกษาหารือว่าทำไมเขามีขุนศึกเก่งๆ อย่างกวนอูเตียวหุย หรือจูล่ง แต่ทำไมไม่สามารถครอบครองแผ่นดินจีนได้ เดี๋ยวเรามาดูว่าท่านอาจารย์สุมาเต็กโชตอบว่าอย่างไร คำตอบของท่านอาจารย์สุมาเต็กโชก็คือ บัณฑิตผู้รู้หนังสือนั้นมีอยู่มากมาย แต่ท่านขาดปราชญ์ผู้พลิกแผ่นดิน ที่เรามาดูว่าบัณฑิตกับปราชญ์ต่างกันอย่างไร คนที่เป็นบัณฑิตคือคนที่เล่าเรียนมีความรู้มากมาย จบปริญญาตรี จบปริญญาโท จบปริญญาเอก แต่ปราชญ์นั้นเป็นผู้รอบรู้อย่างกว้างขวางรู้อย่างลึกซึ้ง แต่ไม่ได้เรียน แต่สามารถเชื่อมโยงความรู้ความคิดต่างๆ เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงโลกได้ อันนี้คือปราชญ์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบุคคลที่เราพูดต่อไปเนี้ยเขาเป็นปราชญ์ผู้พลิกแผ่นดินอย่างไรคนแรกที่เราจะพูดถึงก็คือสตีฟ จ็อบส์นะครับ เขามีความคิดหลักการเขาคือคำว่า why ทำไม ทำไม และทำไมจะต้องเป็นอย่างนั้น นี่คือความคิดที่สวนกระแสของเขา แล้วเขามีความเชื่อว่าถ้าเราไปคิดตามคนอื่นแล้ว เขาอาจจะพาเราขึ้นไปติดดอยก็ได้ คงเข้าใจความรู้สึกนี้ดีนะครับ คือปกติแล้วสตีฟ จ็อบส์เนี่ยนะฮะเขาเป็นคนที่พยายามที่จะแสวงหาสิ่งที่แปลกและแตกต่าง แต่เขาไม่ใช่เป็นคนทำ เขารู้ เขาไปรับงานมาแล้วเขารู้ว่าใครจะเป็นคนทำให้เขา แล้วตอนนั้นเขามีคนที่ลงมือปฏิบัติการให้เขาก็คือสตีฟ วอซเนียก แล้วเขาก็รู้ว่าควรจะชวนใครมาลงทุนด้วย และนี่คือที่มาของ Apple ที่เป็น พี ซี คอมพิวเตอร์ที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานของทุกคน โดยความคิดเขาคือว่าทำไมจะต้องสร้างให้ใหญ่โตอย่าง ไอ บี เอ็ม ด้วย ทำไมไม่เอามาวางบนโต๊ะ และต่อมาเขาก็เปลี่ยนนะครับว่าทำไมไม่เอาทุกอย่างมาไว้บนมือถือทั้งหมด นั่นคือที่มาของ iPhone สอง และอีกคนหนึ่งที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกในยุคเดียวกันก็คือบิลเกต เจ้าพ่อ Microsoft นะครับ ซึ่งเราจะใช้โปรแกรมของเขาใน พี ซี ในออฟฟิศต่างๆมากมาย ด้วยสโลแกนของเขาก็คือ The road stop here เมื่อผมจะทำอะไรแล้ว ผมจะไม่นึกถึงเรื่องเก่าๆ อีกอันหนึ่งก็คือ The road ahead ถนนอยู่ข้างหน้าแต่มันไม่มีถนน ฉะนั้นเราก็ต้องสร้าง และบุคคลอีกคนหนึ่งก็คือ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก เจ้าพ่อ Facebook ที่โด่งดัง ทั้งสามคนนี้นะครับ เรียนไม่จบ แล้วก็ครอบครัวไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเลย จัดได้ว่าเป็นพวก unheard founder no name ครับ ฉะนั้นพวกนี้คือพวกปราชญ์ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงโลก ฉะนั้นเราจะมาดูว่า เอ คิว เข้ามาเกี่ยวข้องกับ Change the World อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นทีเดียวในหลักการของ เอ คิว ก็คือคำว่า Origin หรือการหาสาเหตุ ที่การวิเคราะห์หาสาเหตุอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องไม่โทษตัวเองและไม่โทษคนอื่น ฉะนั้นเราจะต้องมีการรับฟังด้วยความเห็นใจความเข้าใจ หรือที่เรียกว่าเข้าใจเข้าถึง โดยไม่มีธงอยู่ในใจ และในเวลาเดียวกัน ในเรื่องของสาเหตุนั้น อยากให้หลักการไว้สามเรื่องว่า ข้อที่หนึ่งเป็นเรื่องอารมณ์หรือเปล่า หรือข้อที่สองเขามีเหตุผลของเขาอย่างไรหรือเปล่า และอันที่สามคือเรื่องของผลประโยชน์ ถ้าเราวิเคราะห์ได้ชัดว่ามันเกิดจากเรื่องอะไร เราก็จะนำพาไปสู่ข้อที่สองคือ leash นะครับ คือการควบคุมไม่ให้มันบานปลายนะครับ ก็คือไม่เอาเรื่องเก่ามาพูด ไม่เอาเรื่องอื่นมายุ่ง และจะไม่โยงไปเกี่ยวข้องกับบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องด้วย อันนี้คือหลักการของ เอ คิว ในสองข้อแรกก่อน ส่วนเรื่องสุดท้ายข้อที่สามก็คือ endurance คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในปัญหาของการทำงานก็ดี หรือเรื่องของชีวิตก็ดีเนี่ย มันมีทั้งปัญหาที่แก้ได้และแก้ไม่ได้ แต่แน่นอนที่สุด นะครับ เหมือนเราทำข้อสอบข้อไหนที่เรา ทำไม่ได้เราก็ต้องข้ามไปก่อน ปัญหาเหมือนกันครับในเรื่องของ เอ คิว อะไรที่ไม่สามารถจะแก้ไขได้เราก็ต้องก้าวข้ามไปก่อนด้วยการกำหนดว่า แล้วเราจะเริ่มต้นกันอย่างไรใหม่ เริ่มต้นอะไรกับใครที่ไหนเมื่อไหร่ ให้มีความชัดเจน แล้วก็ทำทันที อันนี้คือหลักการของ เอ คิว กับ Change the World บทนี้เราคงสรุปกันที่ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของประเทศจีน ภายใต้การนำของ เติ้งเสี่ยวผิง ท่านพูดไว้ว่า ไม่สำคัญว่า จะเป็นแมวสีดำหรือแมวสีขาว เพียงแต่สามารถจับหนูได้ ก็ถือว่าเป็นแมวที่ดี นั่นคือแนวความคิดของเติ้งเสี่ยวผิงที่พยายามจะผลักดัน ความคิดของคนในเมืองจีน ให้มีพื้นที่ที่ได้ลงมาลงมือทำ และไม่ว่าจะคิดอย่างไรก็ตาม เขาวัดที่การกระทำ ถ้าการกระทำใดก็ตามที่สามารถทำให้ประเทศจีนนั้น เกิดความมั่งคั่ง ประชาชนกินดีอยู่ดี และนำไปสู่จีนทันสมัยได้ถือว่าความคิดนั้นถูกต้อง และสุดท้าย เติ้งเสี่ยวผิงได้พูดไว้ว่า อย่าตอบแทนบุญคุณส่วนตัวด้วยผลประโยชน์ของประเทศชาติ ฉะนั้น ประเทศชาติต้องมาก่อน ขอบคุณครับ แล้วพบกันใน อี พี ที่ สิบสี่ สวัสดีครับ